สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆไปเรียนรู้วิธีการล้างผักล้างสารพิษออกจากผักในกรณีที่เราไปซื้อผักที่ตลาดนะครับเราก็ไม่รู้ว่าผักเหล่านั้นมันมีสารพิษหรือเปล่าวันนี้ผมมีวิธีที่จะล้างผักเหล่านั้นให้ปลอดจากสารพิษ 100% ด้วยสิ่งนี้ครับ นี่เลยสิ่งนี้คือยาคาร์บอนยาคาร์บอนเนี่ยใช้สำหรับคนที่ท้องร่วงเนื่องจากอาหารเป็นพิษนี่แหละครับทานเข้าไปเลยครับมันจะขับสารพิษที่อยู่ในท้องที่ทำให้ท้องร่วงนะครับมันจะขับออกมาเราจะมีวิธีการใช้ยาคาร์บอนในการล้างสารพิษออกจากผักอย่างไรไปชมด้วยกันเลยครับ พี่ๆหลายคนไปซื้อผักมาจากตลาดนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเขาผลิตมายังไงเขาใช้สารเคมีหรือเปล่าเราไม่ทราบนะครับเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจในการกินผักเหล่านี้ว่าผักเหล่านี้จะปลอดภัย 100% สำหรับชีวิตของเรานะครับเพราะว่าสารพิษสารเคมีเนี่ยมันจะไม่ส่งผลทันทีครับมันจะสะสมอยู่ในร่างกายของเราและเมื่อเวลาเราอายุมากขึ้นนะครับสารพิษสารเคมีเหล่านี้ที่มันสะสมอยู่เยอะๆนะครับมันจะแสดงอาการออกมามันจะทำร้ายร่างกายของเราเพราะฉะนั้นผมแนะนำเนี่ยครับอันนี้เป็นเรียกว่าถ่านคาร์บอนครับ เป็นยาคาร์บอนนะครับหรือถ่านคาร์บอนนั่นเอง ข้างในก็จะเป็นถ่านนะครับอยู่ในแคปซูลแบบนี้อันนี้เป็นน้ำ1แก้วนะครับผมก็จะเหยาะลงไปนิดหน่อยนะครับดูครับ เวลาเราแกะออกมาแกะแคปซูลออกมานิดเดียวนะครับ เนี่ยครับข้างในก็จะเป็นผงถ่านนะครับนี่ครับผมใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วที่เหลือผมก็ปิดเอาไว้เหมือนเดิมเอาไว้ใช้ในครั้งต่อไป ให้ดูใกล้ๆครับนี่คือผงถ่านคาร์บอนนะครับให้มันละลายกับน้ำครับนี่คือน้ำหนึ่งแก้วผมใส่ลงไปนิดเดียวเอง คราวนี้เราก็เติมน้ำลงไปในกระมังนี้ให้เต็มนะครับ เพื่อที่จะล้างผักไม่ใช่ให้เต็มครับให้มันท่วมผักนะครับ นี่ เติมน้ำลงไปที่เราจะล้างนะครับเราจะล้างผัก เสร็จแล้วเราก็เอายาคาร์บอนที่ละลายในน้ำเนี่ยนะครับเทลงไปเลยครับ เทลงไปเลย เสร็จแล้วก็ ล้างผัก โดยแช่เอาไว้แบบนี้ประมาณ 2-3 นาทีนะครับยาคาร์บอนจะดูดสารพิษสารเคมีออกมานะครับจากผักครับ เนี่ยครับแบบนี้เลย 2-3 นาทีครับ 3 นาทีผ่านไป เราก็สามารถที่จะเอาผักนี้นะครับ ไปล้างด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็นำผักนี้ไปประกอบอาหารได้เลยครับ ผมได้วิธีนี้จากชมรมคนเลี้ยงนกสวยงามนะครับ เขาเอาถ่านคาร์บอน ผงคาร์บอนเนี่ยแหละครับ ไปใส่ในน้ำแล้วก็ล้างผักให้กับนกกิน นกที่เขาเลี้ยงราคามันสูงมากครับ เขาจึงให้นกกินผักที่สะอาด แล้วก็กินผลไม้ที่มันสะอาด ปราศจากสารพิษ 100% ชีวิตของคนสำคัญมากกว่านกครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ